สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาดูในส่วนของ การจัดการทางเลือกเมนูนะครับ ให้เรามาที่แอป Food Shop แล้วเราก็เลือกที่จัดการเมนูครับ เราก็เลือกเป็นทางเลือกเมนูนะครับ ทีนี้ก็จะมี ข้อมูลทางเลือกเมนูที่มีในร้านเรามาแสดงครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของการเพิ่มก่อน ให้เรามาที่ปุ่ม เพิ่มตัวเลือกนะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาครับ ให้เรา กรอก ตัวทางเลือกเมนูนะครับ ก็เราก็ตั้งชื่อทางเลือกเมนูของเราเลย โอเค ผมถัดมานะครับก็จะ เลือกครับว่า เราจะเอาตัวทางเลือกเมนูเนี่ยครับเอาไว้ในกลุ่มไหน ผมจะเลือกไว้ในกลุ่มเนื้อสัตว์นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย โอเค ทีนี้ก็จะได้ตัว ทางเลือกเมนูของเรามาแล้วนะครับ ถัดมาก็ มาดูในส่วนของการแก้ไขนะครับ ในการแก้ไขของเราก็คือให้เราเลือกเมนูที่เราต้องการแก้ไขนะครับ แล้วเราก็ทำการปัด กดเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ปัดมาทางซ้าย โอเค ทีนี้ ก็จะมีปุ่มให้เราเลือกครับว่าเราจะแก้ไขหรือลบ ให้เราเลือกมาที่แก้ไขนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ แก้ไขตัว ทางเลือกเมนูของเราได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราแก้ไขเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะกดบันทึกได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการลบนะครับ ก็ให้เราทำการปัดซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่ลบนะครับ พอเรากดมาที่ลบแล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาครับว่า เราต้องการลบหรือไม่ครับ ถ้าหากเรากดยกเลิก ก็จะไม่ลบนะครับ ส่วนถ้าเรากดตกลงก็จะทำการลบ ตัวทางเลือกเมนูนั้นออกไปนะครับผมจะกดตกลง โอเค ทีนี้ตัวทางเลือก เมนูของเราก็จะหายไปแล้วนะครับ